สบายดีพี่น้องสมองสุบอนมาพบมาพ้อกันกับซ่องสาวรจนาสาวลาวกำลังสิพาพี่น้องไปเอาเทาติดตามเบิ่ง
ทางส้มเนาะรีวิวทางให้เบิ่งพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้เขาเป็นซูเปอร์อยู่เนาะ
อ่า สาว
เขาหน้าเขาเจ้าคืองามเลยเออ
งามได้
เบิ่งเด้อพี่น้องถ้าเราจะหน้าสิพาเขาเจ้าลงอันให้หน้านี่
งามเนาะ โอ้ยผู้แขวหน่อยประเทศสิได้สิได้มีเงินเสริมสบายนะ
เด้อพาไปจิ้มแขวกัน
ใช่เนี่ยแต่ผู้แขวร้ายเนาะ
ใครแต่ผู้แขวล้าก็ผู้แขวหน่อยลงไปเนี่ยโอ้ย
เออ แขวร้ายคือปลาอ้อยนี่บ่บ่บ่วัด
เออบ่ว่า
บ่วัด
ผู้แขวหน่อยนี่ว่าแน่แล้วเฮ้ย
ก็นัวหัวหมวนกันเนาะพี่น้องอาจจะไปเอาเผายำแรงพี่น้องเลยแต่บ่ฮู้ว่ามันจะมีหรือบ่พี่น้องเฮา
เออ
ลังเลหลายบ่อนมันมีหลายบ่อนเนาะเฮาลังเลเฮาตัดสินใจมาอันน้องนี่แต่สิผิดหวังหรือว่าสิสมหวังก็ติดตามกันพี่น้องเอ้ย
ตามกันไปเบิ่งเกาหน้าป้าหน้านะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนนั้นปะนะบ่
เออ
เออเขาพี่น้องเอ้ยสุดยอด
เกาหน้าบ้านสาวรจนาพี่น้องอันนี้สิประมาณนี่แหละหญ้าข้าวบ่ค่อยมีได้น้ำก็บ่มีเพราะ
ดูเนาะ
ฝนกับบุตกสิ
ฝนก็บ่ตก
เด็กกำลังแหล่มากผม
โอเลมาจังได้สอนถ่ายอยู่เลยกะ
เออ แหลก็มาเด้อพี่น้องมานี่วะ
แหล่เป็นมือกล้องแมันบ่
แต่เสียดายแต่ว่ามีกรรมเนาะมันมีแหลมีกรรมมันนี่มีโต๊ะพอแล้วจ้ะ
ญาติเด้
จานโต๊ะมันนี่นะจ๊ะโอเคนะพี่น้องไว้ผมไปพอกันอยู่น้องพี่น้อง
เอา
ไปรุ่นกันพี่น้องเอ้ยสบายดีอีกรอบพี่น้องผู้ป้าอ้อยกำลังสิถอดคราบแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องบัดสุขุทุกคน
ถอดคาบกำลัง
สมองสุบอน
ลงไปเบิ่งเท้ามันสิมีบอกพิสูจน์เบิ่งก่อน
ถอดเสื้อแล้วบ่ถอดบ่ได้
ทด ทดลองมันกันเนาะ
เริ่มมันก่อน
วิธีเอาเท่าเปิดโอ้คืออยู่บ่เฮ้ย
คือบ่อยากงามบ่
บ่บ่
มันมาห้อยเขาอยู่ได้
บ่อยากงามคือคนเอาอีกเลย
เอองามคนเอา
บ่อยากงามคือคนเอาอีกแล้ว
อะโกยงึดหลายพี่น้องเอ้ยแนวนี้คันคนงามมาเอาเท่าเลย
เข้าบ่งามต่อคน
พอ พอเท่าบ่งามเพิ่นหักว่าเลยแหละ
อืมเข้ากับบ่อยากงาม
ที่ตาที่สุดแล้ว
เสร็จแล้วลำบกเกินคือ
บุคือบ่
วางนี้ได้บอกคือกระดำ
ตามอุ่นสุ่มเออตามอุ่นสุ่มนี่แต่ว่านี่ดอกพี่โน่โน่งามคือกัน
โอ้ยเธอพี่น้องวิวสวยมากพี่น้อง
ไปไปไปหมองสุดเลย
มัน พาห้องพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
มีเสียงพาห้องพร้อมเป็นอะไรไม่เวิร์กอีกเลย
งาม
วิวงามเลยพี่น้องเอ้ย
กูแล้วกูตุกลุกอยู่พูนผม
ไปไปพี่น้อง ไปต่ออีกวัน
เฮ้ยเสือห้านี่พาดไว้นี่เป็นหยัง
ฮะ ฮะฮะตายโอ้ย <laughs> พี่น้อง ปล่อยสแลมพี่น้อง
ไปจะคืนแถวอยู่โลดแม่
ป ล่อยปล่อยสแลมแล้วก็พังพี่น้องเอ้ยโอ้ยจะได้แต่ใบตองบัง ใบไม้บ่บังสิได้เห็นเลยเหรอ
เลยบ่เห็นสอดเด็ด
สดเด็ก พระลาดตรุย ยอดกระถินคืองามแท้นี่ มากันหาคนพี่น้อง เวทละวิกเอ็มป้าอ้อย แล้วก็ ป้า ป้านี อ่า เขาเขาเจ้างามเนาะ เขาเขาเจ้างามนี่ได้บริมีหยาได้นี่นะ ในผ้าห้องพี่น้องเลย ทางพอ บ่ เออ เขาเจ้าดูเนาะ
นี่ว่าแถวแถวนี่
เอาก็ก็ก็
นี่ว่า ตุกลุกไหน นี่ อยู่พาเจ้าพวก
เอาหมอเราไปลงไปยังไง นี่หมอกแงงเราอะ
มองเลิกเขาแล้วบอกพี่ว่า
เลิกแล้วมันจะงามเท่า อันนั้นก็เจ้าตัดอยู่ไหน
เออเขาจะตัดอยู่ ได้เลย
มีแต่ต้นตะหลี่แท้นี่นะมองน่ะก็ต้นมองนี่ก็ต้น สองทางพอ ยามนี่ก็สิมีต้นมีหลี่พี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละ ใส่ ไว้ถาหน้ามาแล้วก็ใส่ปลาพี่น้อง ทีมงานเฮาก็ลงเลยตอนนี้ ลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
เจ้า
มันสิได้ปั้นหรือบ่ได้ปั้นก็ได้ อ่ะพุ่นน่ะ บ่มีหมองหมอปานนี้เนาะ
บ่มี
โอ้ยมีก็เศร้าสามสิบ
เก้าสามเซน เก้าจะหา
มาทำจะลงเด้อลูกเด้อ ยืนถ่ายยืนถ่ายบ่ลงได้ เพิ่นสิเอาเท้าไปลงของเพิ่นได้มันขุดเอาบ่ได้ได้ เอาเด้เฮ้ยหมองโตนะเฮ้ยเจ๊
นั่นแหละยาน่ะ ดูแล้ว สิลองแข่งกัน
อืมมันสอบแข็งแล้วมัน
มันจะขึ้นอยู่บ่ ฮะ เท่าเว้ย
โอ้ยจังได้ใช้เท่า
เนี่ยอาจารย์
อยู่ใน อยู่ในสาหร่ายเลย
สลาย สลายกัน สลายสลาย
สาหร่ายเขียว
นี่แหละ สลายน้ำจืด มันมียังดอก
แขนเฮา
เป็นพวกแข็ง
และ
ได้เฮ้ยในหัวหลังหัวเข่าด้วยนะเฮ้ย มันวุ้ยขึ้นมา
มาได้ยัง
ทางหนึ่งเช้าทางหนึ่งแข็ง
นี่คือเท่ากัน
น่ะอีกแล้ว
ขึ้นน้ำขึ้นน้ำ
ขึ้นไปบังคับ
ขึ้นขึ้นลูกขึ้น น่ะเจียกบตัวจอมโดด เอามันเมื่อกันใส่อันนั้น
จนเป็นเนาะเขาเอาเท่าเนาะ
เห็นเอาคือมอปะนี่นะ
โอ้ยน่ะมากระไรเท่ากันทุกใส่หมกมันมี
เบิ่งฮะเล่นตีนเฮาคือว่า
คือพาน เอาคือดิสิ
โอ้ยเท่าเพิ่นก็ได้
พ่อใหญ่ตื้อแหงบอกว่าลายๆในเด้อ
อาโก้ย
หาเท่าบัดบ่มี
จำพอจังบ่ได้ว่าซะขนาดมองบ่คำเท่ากันนะเฮ้ยงามอยู่เลย
แล้วลูกเนี่ยบอกว่า
ไปก็บอกหลายๆนะ
นี่
มีตื้อ
เออ
เออเออเบิ่งเบิ่งเขาสิพา กระซ้ำหนึ่งเบิดเลยพ่อใหญ่ตื้อ อืม
ปลาโท
เอาอีนี่นะ
มันขุดมันมีขี้เหนียวลูกหลา วิธีเอาเท่าพี่น้อง เทิงผู้เท้าเทิงผู้ตักผู้หย่อผู้แย่ มีที่บ่
เห็นอยู่
ขึ้นก็ขึ้นนั่น
โอ้ก็มีดวงมีลายเนาะ เลือกไว้นิดหนึ่ง
เอ็ม
อ้าวเจ้ามาเห็นยังอีกแล้วมันจะคูน บักละ
มันจะขี่ดินหรืออะไร นั่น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 
หลาเธอดู
ถ้าสีข้าวอยู่บ่ พี่น้องพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง
โอ้ยมึงน่ะบ่ย่านก็ได้ดอกเขียนมึงน่ะ
บ้านพ่อพ่อของดีพี่น้อง พ่อของดีแตกชนะหูฝ่าย กล้องก็จะเป็นทางใดเลยกล้องก็อวยไปทั่วที่เลยก็โทษขอไปพี่น้องเอ้ย
อืม
เห็นกับหัวมันก็ บ่ย่านมันก็หัวมันก็ปบคือกันแล้วเว้ย
เดี๋ยวไอ้น้ำเห็นกอดแล้วจ้ะ วันนี้บ่ได้เห็นเห็นพากันมา
ไม่ไหวแล้วบ่เห็นดอก มีเฮาเขาเห็นก่อนเขาเจ้า เฮาก็ปบขึ้นมาแล้วเฮาก็ได้
ขวางขวางเนี่ย เฮ็ดจังได๋บัดนี้ลงเด้อนี่ แต่ก็ลงใจมีหูจงเขายาว แต่ขาเงา ขี่เลย บอกบ่ให้ลง มึงสิทัดหมู่อยู่บ่
<laughs> กันเขาเห็นแล้วก็แตกเลยติ
ห่วยเขาบ่ได้ขวกมึงเขี่ยมึงเด้อกูสิบอกมึงเด้อ
<laughs>
เออ บ่เพ้อตามมึงไป
งอมึงเกลือกระเทียมเลยติ
สาวเธอดูแล้ว
<laughs>
เลิกอยู่บ่
แต่
ยังมีอารมณ์เลาะอยู่
แต่ถ้าพูดแล้วตัวสิแลนอยู่บ่ตัวนี้ ฉันก็แลนคือกันเลยอะกะสิว่านี่ได้
มาก
หันเด้บ่อ้อยบ่อ้อยเคี้ยวลูกๆนั่นน่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวทั้งนี้นะบ่นะโอ้ยบ่
ใส่ใส่
พี่พี่วางทั้งนี้
เดี๋ยวทางนั้นบ่เห็นหุ่งเฮ้ย ว้า
<laughs> ญาตินี่โอ้ยนั่นนะนี่ทางหน้าบ่อ้อยน่ะเคี้ยวถุ่มได้น่ะเห็นติละ วางนี่ทางหน้าน่ะน่ะ บ่อ้อยแล้วถ้าเอาบ่ได้เราบ่ถึงมัน
เห็น
มันมีอยู่ได้คุยคุยขึ้นมาอยู่บ่อ้อยเอ้ย
กูเองกูคือทราบอยู่ไหวไหวยังบ่ได้เข้าปะ
มันได้ เห็น
<laughs> รุ่นรุ่นพี่น้องเอ้ย ข่อยก็สิบ่ลงไปใกล้คือแหละ ข่อยเห็นแล้ว
อันนี้มันเสือกสู
ขึ้นมาขึ้นมา
ก็อันนี้บักไอ้ไปเอานี่จักสิไล่ได้งาม
อันนี้นะบ่อยบ่อยเอาแล้วแม่ทางไหนเออเออ
มันบ่งามเด้อเฮ้ย
บ่
มันบ่งาม
บ่งามก็ยามันแล้วมันเท่าเฮ้ย
อืม
เป็นไรเฮ้ย
งามงาม
ไม่ได้ติดขึ้นมานะ ของแถม
พอละ
ของไปลาบใส่
<laughs>
มันอยู่ไส
บ้า มันอยู่ไส
เอาไปแอมปุย
เห็นบ่ ของแท้ตู้บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เพิ่นพ่อ
บ่ได้บูว่ามันเด้อบาด
เพิ่นพ่ออะไรพี่น้องจ๋าว้าโธ่อีขาเกิดเนื้ออัดอยู่ บักใหญ่ๆได้เจอไปตักเอามันบ่อันนี้นะ
มันสิซ่ามันสิแล่นน้ำมือเองอยู่ไหวๆอยู่นะ
นี่พี่น้อง
เบิ่ง
เกี่ยวบ่เฮ้ยสิเอาอันนี้นะ
ว้ายกินบ่ได้
ทิมด้วยบ่นี่ วิ
เต้างามๆ
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดชุบเพิ่นแล่นมันไม่แล่นหยังดอกพี่น้อง เอาเท้าแบบเสี่ยงๆได้พี่น้อง เสี่ยงการจับกลุ่มพี่น้องเอ้ย
เข้าไปขายออกมาไอ้หมูมีเนาะ
อืม
เบิ่งนี่พี่น้อง
พายายเม่งก็บ่ได้มีแต่ผู้พูดไม่รู้ก็
ของเทถ้ามันเห็ดค้าพะนี่อะเกย ไม่อยากจะคิดเลยพี่น้อง ความยาว กี่เมตร
ได้ลงได้บาดนี้
บ่ลงกับเมื่อเท่าแล้วบ่ได้ลงคือกันเด้อย่านเด้อ คะแนนนี้ผู้ขายก็ย่านคือกันเด้อ
สองโตแล้วมันจะขาสู่ผู้เดียว ตัวไหนจะหอยก้นตัวนี้บ่เขา
ตอนนี้พวกเขาก็สวิงชนเอาเลย ไปชนนะ
ต่อไปมันสิแค้นหยังบาดนี้
แขนอะไรเอ่ย
ไปพี่น้องพ่อว่าสัน
เออพอ
เมื่อพี่น้อง
พอลาบเลยแหละ
<laughs> พ่อบ่พ่อก็แม่นพ่อแล้วไปปุ๊บแล้วบัดนี้
พ่อก็ลาบบ่พ่อก็ลาบ
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ดี พอกันคลิปหน้า
กูไปกับเพื่อนอย่างไง โอ้ยเอ็ม
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
เฮ็ดมันเอ็ม
เสียดายมันบ่หอยค้าปะอ้อยให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
วาย
ให้เพิ่นแล่นให้พี่น้องเบิ่งลองเบิ่งออกกำลังกายนะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่มองตัวนี้ก็มีได้ ลงด้วยซึ่งตัวผู้ประมาณ
ว่าบ่ยอมบ่ยอมว่าซั่น เปลี่ยนคนลง <laughs> โอ้ยไม่ไหว ไหวไม่ไหวก็ไปแล้วพี่น้องดีพี่น้อง
เอาอีกเลย จังน้อยจังน้อย ปิดนี่ก่อนมันปักตัวนี้บ่
ว่าเราลงมาให้ลงมาตีนกูจะ
ปงลูกปง
เอาให้เอง
มือถึงบางหู